เอาครับผม เลาะหาหมาย เป็นตาบ่เนาะครับเอ้ย ใหญ่ๆ แท้ ขี้ใหญ่ ใหม่ๆ ซ้ำ เป็นตาบ่ล่ะ เอ้ย ขุดยังขุดใหม่ๆ อยู่เลย เดี๋ยวดูก่อน เออ ใหม่ๆ เลยนี่ครับ อ๋อ ตาอยู่ครับ ตาอยู่ เดี๋ยวนี้เป็นตาอยู่ เอาเลยครับ โอ้ ช่วงปลายฤดูแล้ว อ๋อ นะครับ โอ้ หมายนี้น่าจะมีตัวครับ หมายนี้น่าจะมีตัว หมายนี้น่าจะมีตัวครับนะ ดู อ๋อ เข้ามา อ๋อ เนี่ย ใหม่ๆ เลยครับ อ๋อ แบบนี้น่าจะมีตัวครับ น่าจะมีตัว อ๋อ นะครับ สะสายสายฟง โอ้ ครับ โอ้ หาไม้ไว้ครับ โอ้ สะสาย บ่มีตัวนะบ่ครับ เออ ดูหมาย ดูหมาย